จังหวัดเชียงใหม่ได้มีการจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ให้บริการทางการเกษตรแก่เกษตรกรในพื้นที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ นายรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารไตรมาสที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2569 เพื่อสนองพระราชดำริในการให้เกษตรกรในพื้นที่ห่างไกล สามารถเข้าถึงการบริการทางการเกษตรอย่างครบวงจร โดยบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานทางวิชาการ และนักวิชาการเกษตรของหน่วยงานต่างๆ แต่ละสาขา ทั้งด้านพืช สัตว์ ประมง ดิน และน้ำ ซึ่งจะทำให้เกษตรกรในพื้นที่เป้าหมายสามารถเข้ารับบริการทางการเกษตรได้อย่างครบถ้วนทุกด้าน ตลอดจนเป็นการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2569
การจัดงานในครั้งนี้มีส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดเชียงใหม่ มาร่วมให้บริการแก่เกษตรกรและผู้สนใจร่วมกับอำเภอแม่อาย เทศบาลตำบลแม่อาย หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนในอำเภอแม่อาย มีพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก
เป็น